ผมจะมาสอนเล่น one block อ้าว เอ้าเกิดมาก็ตาย โอเค โอเค ทุกคนอันนี้ ผมตายเองนะ ผมตายเอง มาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคน ทุบมันออก แล้วนี่ก็ถ้ามันไม่มีประโยชน์ก็ ไป มา ก็ให้ทุกคนทุบไปเลยนะ ถ้าดูผมเล่นทำเป็นแน่นอน Hi เนสันแองเกิลสวัสดีเนสัน <coughs> ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft One Block ขอบคุณที่เข้ามาเล่น นะ มั้ง อ่านไปมั่วๆเอ้า เดี๋ยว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  ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้ยเดี๋ยวของไม่หายด้วยเหรอ อันแรกคือ ป่าปกติ อันที่สองคือถ้ำ แล้วก็สนุกดี มันบล็อกเนี่ยผมไม่ได้ใส่ shader ใส่ของใน <coughs> นี่ผมจะอัดแค่15 นาที <coughs> อัดแค่15 นาทีนะครับ หนึ่ง อัด15 นาที1 นาทีแล้ว ถ้า15 นาทีผมจะบอกว่า bye นะ
มานี่มานี่
หนึ่งหนึ่งตึงเอ้ยพอดีเลย ตึงหนึ่งหนึ่ง ผมคือ PE นะครับ ผมเล่นมาครับ PE อ้าวโบน ฉันเกลียดโบน มันขุดแล้วมันไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวนะ เออทำมันนี้ก็ได้ อือฮึแบบนี้ แล้วก็ต่อไป อ่ะ <coughs> ไว้ตรงไหนไม่รู้เนี่ย อะไรอ่ะ อินทราแกรมอะไร เร็วขึ้นเยอะเลย
จะไปกินอะไรกันอะ หรืออย่างนั้นนะ ที่กับชีสเลยว่ะลายมือหรือส้นตีนวะเนี่ยฮะ เดี๋ยวพอ จู ขี้ไปแดก ขอหัวด้วย
โอเค กี้ผมอาจจะไม่พูดนะ ช่วยกดติดตามผมด้วย ผมคือผู้เล่น เอ้ยไม่ใช่ <coughs> คนลง YouTube <coughs> คนใหม่ ใช่ ผมเพิ่งลง กดให้ไลค์ผมด้วย ผมจะเอาไปอวดเพื่อน ให้ไลค์ ผมว่าไลค์ไม่เอาดีกว่า เอ๊ะ ไลค์เอาทุกอย่างแหละ ติดตามก็เอา เอาติดตามเอาอะไรมาให้หมด
แม่ เป็นอะไรเนี่ย บอกไม่ฟัง บอกไม่ฟัง
โอเคทุกคนมาเล่นต่อ
บอกไม่ฟัง
ผมก็ต่อบล็อกไปเป็น
เป็นอะไร ฮะ บอกไม่ฟัง
อ้าว หมด
บอกว่าอย่าถือ
หมด หมด หมด
ไม่
อันนี้มันไม่ใช่ hardcore นะ แต่ว่าผมเคยเล่นแล้ว
นิสัยไม่ดี
hardcore แต่เสียดายมันเป็น17 นาที ผมไม่ได้ดูเวลา มันก็เลยลงไม่ได้
ต้องกินเลย
ผมว่าผมทนไม่ไหวกับโบนแล้ว
หยุดเลยนะ นิสัยเสียเดี๋ยว
โตมาโตมาโตมา
หยุด
เอ้ยเมื่อกี้อะไรทำไมมันพาผมตก
ไปเลย ไปเลย
เอ้าไม่ใช่บั๊กเหรอบั๊กเหรอ มันบั๊ก มันบั๊กอ่ะ มันบั๊กอ่ะ อ้าว อ้าว อ้าวปล่อย ที่มันบั๊ก มันพาผมตก มันดันลงไป นะเห็นไหม มันบั๊ก อ้าวยิว โอเค <coughs> ผมตายรอบที่3แล้วนะ ต่อไปผมจะไม่ไปอยู่ตรงนั้นแล้ว ผมโง่เองอะอันนี้ผมโง่เอง ผมโง่เองอ้าวอุ้ยรอบที่สี่แล้วนะ ผมว่าผมกดย่อยังดี อ๋อเดี๋ยวเกือบหน้าจอผมมัน ขอทำที่ขยายก่อน <coughs> ของดีหายหมดเลย ดูผมเล่นทำเป็นแน่นอน แบบนี้ดูผมเล่นทำเป็นแน่นอน ผมจะอัด15 นาที
เร็วสุด
15 นาที หมด <coughs> ผมจะทำให้ก่อนที่เป็นสีเขียว ถ้ามันมีหญ้าโผล่ขึ้นมา ก็รอให้มันลามกันสักหนึ่งบล็อก อันนี้ก็มันหญ้าช่วยผมหญ้า เนี่ยเดี๋ยวรอให้มันลามก่อน หนึ่งบิจิกีชิกกี <coughs> ติดตามผมน้อยผมมีผู้ติดตามแค่หนึ่งคนเอง นี่เลยผมตั้ง เห็ดชาโทษที เร็วๆยากก็รีบลามหน่อยจะเล่น นายคือวัว เดี๋ยวนายคิดดีไหม ยาไม่ลามสักทีโอเคยาไม่ลาม
อะไรกันเนี่ยฮะ
ผมก็จะ ทุบ ไก่ตัวแรก
หยุด ไปไกลๆลงมาลงมากระเป๋าวานลงไป
อ้าวอู้อิวอ้าวอ้าวอู้อิวอ้าอ้าอ้าว อ้าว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 โอ้อ้าวโอเอเอ ผมร้องเพลงอะไรเนี่ย
อย่า
ผมสร้างบ้านก่อน เพราะลุงผมมีไม้ตั้งแต่ แหลกโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคหายละ
มีแป้งที่เขาบอกว่าอร่อย
ไม่นะมันจะกลางคืนแล้ว มันจะ15 นาทีด้วย ลูกมุสลิม <coughs> สัตว์จะเกิดติดเกาะแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย Skibidi Toilet ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Minecraft
มาอย่าง
Minecraft โอ้ย Minecraft เดี๋ยวนะถ้าผม คิดอะไร อันนี้มาคิดก่อน ว่ามันเกิดขึ้นแล้วผมทำมาเพื่ออะไร <coughs>
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นั่นเหรอดวงจันทร์ หนึ่ง ผมมาจากดินก่อน เกือบ ล่าสุดมันจะ MLG เดี๋ยวผมขอสร้างบ้านไว้ป้องกันตัว ผมว่าขังตัวเองไว้ในบ้านเนี่ย มันไม่น่ามีหรอก <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมพูดทำไม เย้ บักละ เริ่มบักแล้วโทษ มันบักละเอ้ย อันนี้ EP 1นะ EP 1ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมาก โอเคทุกคน ผมจะต่อไป EP 2แล้วทุกคน บ๊ายบาย ไปดูใน YouTube ด้วยติดตาม
เหล็กพ่อ
ถ้าไม่ใช่มันก็อยู่ใน YouTube บาย